มาครับสุพรรณบุรีพบกับระยองครับสุพรรณบุรีชุดสีกรมท่าครับบุกซ้ายไปขวาครับ
เราจะชิงให้กับไคออนไม่ได้นะครับ เจาะเข้ามาตรงกลางนะครับแล้วจะแปะต่อแต่ว่าบอลนี่แนวรับของระยองเนี่ยยังยืนกันได้ดี ไคออนออกไปเอาบอลด้านข้างครับจะเลี้ยงตัดเข้ามา บาซินยอง ให้ไคออนลูกนี้สวยเลยครับเอาบอลลงโอ้เดี๋ยวบอลแรกไม่ดีได้ไหมแต่งหนึ่งทีจะยิงช้าไปแล้วบอลไม่เข้ากรอบครับ
แม่คือจังหวะไม่ได้
ให้ใบไม่ดีเจอตัดได้ วิชิตเงินบุคคลนะครับให้มาบรูโนเปาโลบอลหลุดเลยครับลูกนี้เน่งเน่งยิงลูกนี้หนึ่งศูนย์ครับ
เรียบครับ
เอาจนได้ครับระยองขึ้นนำหนึ่งศูนย์
โอ้โหมีผมโชว์ซะด้วย
โอ้ย นี่ create โอ้โหนี่
อันโหเนี่ย
หนึ่งศูนย์นะครับ อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นขอสวัสดีผู้ชมทางทีสปอร์ตด้วยนะใครที่รับชมผ่านโทรทัศน์ของเราก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับฝากติดตาม
สวัสดีครับ
E-League Thailand ของเราจะมาได้ลุ้นบ้านสุพรรณกระดกแล้วเคลียร์บนเส้นครับ
เอาลูก
โอ้
ผมนะ
ครับ
โห
รัชนาถทุ่มให้กับอภิสรครับมารัชนาถรัชนาถเปิดติดบล็อก บอลอยู่ตรงไหนครับอนุชาจะสวนเร็วเลยครับบรูโน่เปาโลนะครับพิทบู พิทบูพาขึ้นมาพิทบูแทงให้กับเมทีบอลยังได้แล้วให้ออกมาลูกนี้ตะวันยิงสอง
ยิงสอง
เรียบ
ศูนย์
ศูนย์เลยโอ้โห
โอ้โห เอาท่ามาอีกหนึ่งครับ
เอาเอาเอามาอุปกรณ์อุปกรณ์มา
เออ เออตลกอุปกรณ์ไม่มาว่ะอันที่สอง
ไม่ไม่เฮแล้วเอาเอาเอา เอาเอาแว่นอยู่ไหนวะเฮ้ยเมื่อกี้เก็บปลาไปทิ้งไปไหนแล้ววะ
นี่
โอ้ยเปลี่ยนแว่น
เอาเปลี่ยนแว่น
เปลี่ยนแว่น
ด้วย
อ่า
ด้วย
ถ้ายิงลูกหน้าไม่เปลี่ยนแว่นนะแดเนียลโอ้ส่วนทางนี้ครับอารมณ์นี่สลับขั้วกันเลยครับ
อันนี้กล้องค้างหรือเปล่า
โอ้โห ไม่ไม่ครับแม่สปอนเซอร์แว่นต้องเข้านะน้องแดเนียลนะ
บอลเป็นของสุพรรณครับ แบซินยองเนี่ยครองบอลได้นะครับแต่ว่าจังหวะจบเนี่ยมันไม่มีโอกาสฮะประสิทธิ์แทงมาลูกนี้อาร์ซัมเซาอาร์ซัมเซายิงเลยลูกนี้ไม่ผ่านครับแล้วสุดท้ายอภิสรเอาบอลไปได้จะให้ไปก็เสียบอลให้บรูโน่เปาโลอีก
จังหวะยิงไม่
พิทบูเบิ้ลให้กับเมทีทางซ้ายมีนะครับนั่นแหละครับออกไปแล้วมาบอลจังหวะตัด เก็บแล้วยิงลูกนี้
ยิงชน
โอ้
โอ้ชน
เสา
เสา
เสาตัวซับไม่มีครับ
ซับ โอ้โห
ปลายเท้าไม่นิดครับโอ้โหเป่าปากเลยครับ
ยี่สิบหลาได้หน้าประตู
นี่ถ้าเป็นเปสโมบายระยะนี้ผมกินเลยนะ
มึงก็ไปทางนั้นตลอดเลยนะอ่ามาดูครับฟรีคิกของระยองลูกนี้จะเล่นยังไงจังหวะนี้หลอกหนึ่ง
แล้ว หลอก
แล้วยังปั่นโค้งไปเอ้ยเรียบร้อยนี่ไง
เรียบร้อยโอ้โห เปิดโล
สามศูนย์
ก
เป็นไงฮะพี่บับเบิ้ล
โอ้มันยิงกันอย่างนี้เลยเหรอฮะโอ
นี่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 ดูดูโชว์โชว์จอยโชว์จอย
้
เออนี่นี่ดูใส่ใส่ใส่ต่างหู
นี่ก็รออย่างเดียวเลย
บับเดียเนียลถ้าเองคิดอะไรไม่ออกเองไม่ต้องทำไงก็ได้จริงไม่ต้องทำก็ได้โอ้โหทางนี้
<laughs> โอ้โหนั่งสมา
เงา
โอ้โห
ธิเลยครับ
เงาเลยทุกพันผม
ตัดภาพมาคนละอารมณ์เลยครับ
โอ้โห บับเบิ้ลของเราเนี่ยเจอเกมแบบยิงยับยับสามคู่เลยนะ
ใช่
อ่า
ถือว่ามาถูกวัน
เพราะผม
<laughs> มันจริง
ผมก็ไม่คิดว่าคู่นี้จะยิงกันเยอะแต่
อะไรเมีย
แล้วมา
ปี
ไป
แล้วยิง
โอ
โอ้โห้ ทักไม่ได้เลยว่ายิงเยอะจะยิงอีกแล้ว
ย
ติดเซฟนิดบอลมากลางทางแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ครับอภิสร ไคออนไคออนให้ข้างบนอีกที ยังไงบังได้อยู่แทงเอาแล้วครับอาซัมเซายิงไม่เข้า
โอ้โ
โอ้โหดู
กรอบครับ
ห
จอดจอ
เอาบอลลงนี่เอาเสียบอลแล้วครับตัดได้สุพรรณให้ลูกนี้ไคออนยังไงข้างในยิง
ยิงโอ้
โอ้โห
โหก็ยังไม่ได้ โอ้เซ็งเลย
แล้วก็จบไปเลย
ท้อทีชันล่าครับสุพรรณบุรีชุดสีเข้มครับสีกรมท่าบุกจากซ้ายไปขวาครับส่วนทางด้านทีชันล่าครับระยองชุดสีฟ้า
บ้างเอาได้แล้วครับแพทริกไรเชลนะครับ ให้ก็ไม่ดีครับมิเตอร์ตัดได้ ทางด้านระยองมาหลุดแล้วครับลูกนี้จังหวะหลุดเดียวแล้ว
ยิง
งัดสวยเลยครับ
โอ้โห
เรียบร้อย
หนึ่งศูนย์
ตัดได้
จังหวะนี้ยิงได้แบบ มิเตอร์ออกทางซ้าย บอลพาลุยขึ้นมาครับ ทำชิงกันอยู่ทางด้านขวาแล้วก็บอลหลุดไปแล้วครับบูโน่เปาโล ยังไงยังไม่เปิดดึงจะหลอกอยู่ผ่านมาได้แล้วให้ข้างในพิทบูบอลพลิกสวยแล้วคืนกลับมาแปะ
ยิงโอ้
เรียบโ
สองศูนย์ไปเลย
โห
ห
ครับโอ้ เข้ากลางมานี่เจอสองคนครับเสียบอลไปให้กับเอเลฟ เอเลฟ อาซัมซาวแทงหลุดเลยครับประสิทธิ์ได้ไหมประสิทธิ์แต่งบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษประสิทธิ์จังหวะนี้
ล็อก
จะต้องให้เพื่อนยิง
โอ้ ยิงเรียบร้อยไล่มาแล้วจ้า
เหนียวแล้วครับ อภิสร วางออกซ้ายครับไรเชลไม่ถึงครับมงดักได้ แต่ว่าเสียบอลให้บอลกันช้าครับ ขึ้นมาอีกทีหนึ่งของระยองข้างบน เมธีหลุดเดี่ยวลูกนี้เน้นเน้นแปรเรียบร้อยครับ
โอ้โ
โอ้สามหนึ่ง
ขยับเป็นสามหนึ่งฮะ
ห
โอ้จังหวะนี้โหดจัดเจ้าเหยิน เพื่อนมาแซวนะบาสจุลายนะ
<laughs> เออ
แวะมาแซวนะเมื่อเช้าก็ ยิ้มแย้มไปแล้วบาสจุลายนะผมทองนะมามาแซวเพื่อนนะอ่ะแล้วขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับระยองสวนกลับขึ้นมาทางซ้ายหลอกล่อไปจ่ายเข้ามาสวยเลยเมทีล็อกทิ้งทีเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้สี่ประตูต่อหนึ่งโอ้หนึ่งหรือสี่หนึ่ง
เออ โอ้โห ทำอะไร
อ่ะ
ครับ
เวลาเหลือน้อยแล้วครับ
แบบเวลาของพวกเราเนี่ยแหละครับเหลือน้อยแล้ว
ใช่ครับ มามุกแบบนี้บ่อยๆนี่ น่าจะได้มาครั้งเดียวดูแล้ว
โอ้แล้วจังหวะนี้โยนมาสวยเลยแล้วยังไงคุณสีหนุ่มดีดเรียบร้อยสองประตูต่อสี่ไล่มาแล้วจ้าสีหนุ่มแล้วออกมาทางซ้ายครับเอเลฟเติมขึ้นมาสูงแล้วรัชนาจังหวะนี้ดีดไปไม่ผ่านครับ
อ้า ว ไปต่อกับวัสัมมาลาสวนกลับมาเหมือนกันครับ พิทบูพิทบูเห็นช่องข้างบนแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมายาวๆหลุดมาอีกแล้วครับเดียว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 ตรงนี้เลือกตรงไหนเลือกตรงนี้เสาแรกครับโอ้โห
ห้า
ห้า
บอล
ประตู
ประตู
แล้วครับ
อาซัมสาวแบซินยองหนึ่งสองไปติดขาอีกแล้วครับโอ้โห เอเลฟ ขึ้นหน้ามาปั่นโค้งๆมาด้วยซ้ายแล้วไม่มีสิทธิ์ได้หม่งเลยครับโอ้เกมรับยังเหนียวครับ ทดเจ็บสี่นาทีแบซินยองจ่ายเข้าในมามีโอกาสได้ยิงไหมโอ้โหแล้วจะจ่ายให้เพื่อนครับ คุณหนูมิเตอร์ส่งออกมาข้างนอก
อดัมมิเตอร์
ยังไม่ได้เรียกพ่อเรียกแม่มาดูนะฮะตามเลยนะครับตอนนี้นะ
กำลังจะพูดนะใครยังไม่ได้กดใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์บอกเลยคุณไม่ทันแล้ว
โอ้เรียกต้องเรียกมาดูด้วยนะ
เกมสุดท้ายแล้วฮะ
นะครับอ่ามาขวา
ออก
ให้มาอนุชาแทงขึ้นหน้าครับบอลจังหวะหลุดเดี๋ยวลูกนี้ยิง หนึ่งศูนย์ไปเลยครับโอ้โหเร็วมากครับ
โอ้โห มาเร็วครับ
โอ้สตาร์ทมาบุกครั้งแรกแล้วเป็นประตูเลยครับใกล้อนุชาครับ
พูดแล้วว่า
พื้นที่เยอะเลยครับทางซ้ายเดี๋ยวออกมาทางซ้าย ทะลุเลยครับพิทบูพิทบูแปะลูกนี้เสาแรกไม่ได้ครับยังเอาลูกที่สองตัดสินใจที่จะหวดโด่งขึ้นมาวัดกันข้างบนเลยครับเป้าหมายที่ไคออนโมงเช็ด
ตัวไหนแล้วก็ไม่
ไปอีกทีเอาแล้วครับรัชนาถรัชนาถล็อกเข้าซ้ายแล้วยิงลูกนี้ตีเสมอเป็นหนึ่งหนึ่งครับเอาจนได้ครับ
โอ้โห เทคนิคสับเทคนิคของเกมครับ
ครับครับ
แต่ว่ารู้สึกว่าจะเมื่อสักครู่เนี่ยมีพื้นที่เล่นให้กับวิงแบ็กของระยองเยอะมากแต่ลูกนี้
อ่ะแล้วหลุดเดียวบูโน่ปาดมาสอง
โอ้โห
เรียบร้อยเลยครับ
หนึ่งเลยนี่ไงสาระมีไม่ได้เลยขึ้นนำแล้ว
<laughs> ผมจะมานั่งวิเคราะห์ให้แบบละเอียดยิบเลยฮะ
อ่าจริงๆแล้วว่าดูเนี่ยเออวิเคราะห์เป็นเรื่องเป็นราวนะอันนี้พูดจริงๆ
ครับผม
เอ้า
อ่า
จังหวะนี้จ่ายมาไม่ดีฉกได้ไคออนหลุดไปยิงเรียบร้อย
เรียบร้อยโอ้โห
อ่ะฟรีคิกครับเล่นสั้นๆครับออสการ์ขาวพลิกหนีไคออนมาได้เกือบโดนแย่งเหมือนกัน ออกทางขวามาครับ ข้างในนี้แน่นไปหมดเลยครับไม่รู้จะจ่ายใครดีจ่ายมาตรงนี้เอาเข้ามาทำได้สวยแล้ววิ่งตัดหลังมายิงโอ้โหเซฟได้อย่างไรโอ้โหแสกหน้า
ไปตัดสินชัยชนะนี่มีสูงเลยครับแบบนี้
ครับ
เปิดโค้ง
เอาแล้วบอลตกยิงเรียบ
บอลแล้วหนึ่งหนึ่งมา
เรียบร้
ร้
เรียบร้อยครับโอ้
อยโอ้โห
อย
โห
นี่ไง แล้วจังหวะนี้ทุ่มไกลทดเวลาครบแล้วสองนาทีทุ่มเข้ามามงตั้งไคออนเก็บบอลได้ดูดบอลลงหมุนเน
โอ้โ
โอ้โห
ซีดาเดินโชว์ไปดิโอ้โหแล้วก็จบ
ห
อืม
เกมครับ สุพรรณบุรีครับกลับมาได้ในเกมสุดท้ายครับเอาชนะทางด้านระยองไปสามประตูต่อสองครับ
ไอ้มีแว่นเหมือน
อันแน
นี่
กันเอา
นี่
่
คืน
เออเออ